สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มาอัดคลิปนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ อันนี้ใช้เป็น background ในการอัดเฉยๆนะคะ แต่ว่าพอดีคิดได้อยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ เรื่องของ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรดีล่ะ เรียก โรคที่ไม่ได้อยู่ในพืช แต่โรคที่เกิดจาก การที่เราอะค่ะ อยู่กับดินนะคะ เดี๋ยวแบบพวกดินพวกเนี้ย ดินต่างๆพวกเนี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ย ป่วยนะคะ คือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นผื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือความจริงนิกกี้เป็นผื่นมาหลายวันแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่า อยากจะมาอธิบายบอกเพื่อนๆว่ามันรักษายังไงนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะนิกกี้จะให้ดู เอาแบบรวบรัดตัดตอนเนาะ ทุกคนเห็น นี้ไหมคะ อันนี้มันจะในโรงเรือนนะคะ ก็จะแบบแอบมีเหงื่อๆหน่อย นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นเม็ดเล็กๆนี่ไหมคะ คือตอนนี้นิกกี้ทายาไป2วันแล้วนะคะ เริ่มทาเมื่อวาน เนี่ยค่ะ เม็ดเล็กๆแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้จะเยอะ อันนี้คือ มันลามขึ้นมานะคะทุกคน อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นเม็ดเม็ด ความจริงอ่ะ มันมีแค่แถวๆนี้ ตอนที่เริ่มเป็น แต่เนี่ยทายา2วันมันก็เริ่มยุบ ข้างนี้ก็มีค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ จะเป็นผื่นๆเม็ดๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเช็ดเหงื่อก่อน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็นผื่นๆเม็ดๆ มันอาจจะ ยากนะในการที่จะแบบถ่ายคลิปให้เห็นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหม พวกเนี้ยมันเกิดจาก เชื้อรา พวกเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียไวรัสอะไรก็แล้วแต่ ที่มันอยู่ในดินนะคะ ในดินอย่างเช่น อันเนี้ยของนิกกี้เองอะค่ะ อันนี้คือมันยุบแล้วนะคะ ตอนแรกแบบเมื่อวานนี้แบบเห่อะเยอะมาก ก็คือ เชื้อราหรือแบบเชื้อรามันก็จะมีในถุงเพาะใช่ไหมคะ เชื้อแบบเชื้อในดิน เชื้ออะไรก็แล้วแต่ค่ะ คืออย่างพวกเนี้ย เนี่ยดูทุกคนดูนะ เห็นผื่นไหมคะ เห็นผื่นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือมันเกิดขึ้นได้จากพวกเชื้อโรคที่อยู่ในดินทั้งหลายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเวลาเราทำงานนะคะ ต้องมี ถุงมือยางนะคะ แล้วก็ มีในส่วนของอีกตัวหนึ่งก็คือ แมสปิด เพราะว่า เวลาเราผสมดินหรือว่าเราปลูกอะค่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องการฟุ้งของฝุ่นเนาะ ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อ้าว ไม่เห็นต้นไม้ละ <laughs> มือถือเครื่องนี้ก็กล้องโฟกัสดีเกินนะคะ ต้องจิ้มไปเรื่อยๆ ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ รู้ตรงนี้ด้วยนะคะว่าบางคนเนี่ยแบบเอ้ยแอบมีคันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ นิกกี้ก็เกานะ แต่คือนิกกี้รู้เพราะนิกกี้เป็นคนที่แพ้ดินแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะคะ คือตรงเนี้ยที่มันเป็นเยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทอดไข่แล้วก็ มันระเบิดใส่แล้วตรงเนี้ยมันก็พอง พอพองเสร็จอะเนื้อเยื่อตรงเนี้ยของเราอะมันเกิดใหม่มันยังอ่อนอยู่ มันก็เลยโดนโจมตีได้เยอะเลยนะคะ ก็ คืออันเนี้ยก็คือหลักเบื้องต้นเลยก็คือต้องทำเสร็จแล้วทำงานเสร็จก็ต้องล้างมือนะคะ ใส่ถุงมือใส่แมสนะคะ ไม่ว่าจะแบบเราทำอะไรกับกระบองเพชรนะคะ ก็เซฟตัวเองด้วยนะคะสำหรับ คนที่ชอบปลูกต้นไม้อยากให้ นึกถึงตรงนี้ด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นแบบนิกกี้แล้วก็แบบเนี้ยบางคนเป็นหายหายใช่ไหมเนี่ยมันเป็นเยอะมาก ไม่อยากรู้มันมากเดี๋ยวมันก็จะเกิดอาการคัน อย่างที่บอกความจริงมันมีแค่นี้นะ แล้วมันก็ลาม คือ ทีเนี้ยมันก็จะมีคนแบบว่า เอ้ย แล้วจะรักษายังไงอย่างของนิกกี้อะค่ะ นิกกี้จะไปซื้อยานะคะ นิกกี้ไปซื้อยามาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเอายามาให้ดู อันนี้ยาคนนะคะ ยาคนที่เอาไว้ใช้รักษาก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรดีนะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวว่าเรามาทำโฆษณาให้เขานะ คืออันเนี้ยเป็นที่เราใช้จริง เราถามว่าทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้ คือต้องบอกก่อนว่า ใช้คำว่าอดีตของนิกกี้เนี่ย คือนิกกี้อะทำงานบริษัทยาเนาะ ทำมาเกือบ20 ปี แล้วเราก็แบบเหมือนกับว่า ลาออกเกษียณตัวเองออกมาแล้ว เราก็มาทำกระบองเพชรนู่นนั่นนี่นะคะ ก็เลยรู้จักเจ้ายาตัวนี้นะคะ ยาตัวนี้จะเป็น กลุ่มที่แบบเอาไว้ทาพวกแก้ผดผื่นนะคะ แล้วก็สามารถทาในเนื้อเยื่ออ่อนได้ แต่ก็ไม่ได้อ่อนแบบทาใกล้ตานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ มันจะชื่อว่าทีมี่นะคะ MITI ตัวนี้นะคะ จะเป็นไมโครนาโซนบวกไตแอมซิโนโลน ตัวอื่นน่ะก็มีแต่ว่าตัวไตแอมของอันเนี้ย มันจะอยู่ที่ 0.2% ตรงนี้นะคะ เสิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะมีตัวนี้ทาประมาณ2วัน ก็จะหายถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยทามันจะเป็นหายหายแต่ตัวนี้หายขาดเลยเพราะว่า อย่างที่บอกว่าไตแอมซิโนโรนตัวนี้ค่ะ ตัวไตแอมซิโนโลน2มิลลิกรัมตัวนี้ค่ะมันเป็นยาที่แบบค่อนข้างจะแรงนะคะถ้าใครมีความรู้ไม่ลงลึกแล้วกันแต่ถ้าใครมีความรู้เรื่องยาตัวนี้ ก็ลองศึกษาดูก่อนก็ได้นะคะแต่ก็ไม่แนะนำสำหรับ คนท้องนะคะหรืออะไรก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะก็ลองไปหาซื้อติดบ้านไว้นะคะมันจะช่วยให้ เราไม่มีแบบเชื้อที่แบบคันๆเป็นๆหายๆเป็นๆหายๆแบบนี้ค่ะแต่อันนี้นิกกี้ก็พลาดเองนะเพราะว่าแบบว่า เป็นคนที่แบบเหมือนเซนซิทีฟกับพวกดินอยู่แล้วก็เลยเป็นนะคะเพื่อนๆอ่ะลองไปแบบว่าลองไปหาดูเนาะตัวนี้นะคะ ก็ทาแล้วหายเลยหายจบเพราะพวกนี้ถ้าในกรณีมันเป็นหายหายอ่ะเชื้อมันจะแอบอยู่ในตัวเราสมมุติว่ามันเป็น เนี่ยค่ะมันเป็น แอบอยู่เป็นผื่นๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยผื่นๆเล็กๆแบบเนี้ย แต่ความจริงอ่ะเรารู้ไหมคะว่า เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ เนี่ยแดงๆเนี่ยใต้ผิวหนังเราเนี่ยมันเต็มไปด้วย อาจจะเป็นเชื้ออะไรก็แล้วแต่แบบเต็มไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบบรีบจัดการมันให้เร็วแล้วไอ้ตัวเชื้อพวกนี้นะคะ เป็นแล้วเนี่ยเราสิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออย่างนิกกี้จะตัดเล็บ ตรงนี้ค่ะตัดเล็บด้วยแล้วก็ พยายามอย่าเกาบ่อยแต่มันจะคันช่วงเย็นๆนะคะมันจะคัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบตอนเย็นก็รีบอาบน้ำเร็วแล้วก็ทายามันก็จะลดให้พอคันแล้วเราไปเกามันก็จะอาจจะอยู่ที่เล็บแล้วเราก็แบบใช้มือทำนู่นทำนี่หรือแบบไปเกาจุดอื่นอะ โอกาสที่มันติดแล้วก็ไปเป็นผื่นตรงอื่นมีได้เลยนะคะเพราะนิกกี้เคยเป็นแล้วแล้วก็แบบเคยเป็นนานๆแล้วก็เหมือนกับ ขี้เกียจไปหาซื้อยาด้วยก็เลยไม่เขาเรียกว่า ไม่หายนะคะก็เป็นเรื้อรังอยู่อย่างนั้นเลยนะคะแล้วยิ่งถ้าในกรณีใครที่แบบ เป็นในร่มผ้า อย่างเช่นแบบว่า เป็นตรงก้นอย่างเงี้ยค่ะเป็นตรงก้นหรือเป็นตรงหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตรงท้องมันก็จะเยอะกว่านี้อีกนะคะก็ลองไปหาดูใช้กันดูนะคะอันนี้ก็ คิดว่า ถ้ามีใครเคยเป็นแบบนิกกี้นะคะก็จะได้แบบ ดูคลิปนี้ได้นะคะแล้วก็ไอ้เจ้ายาตัวเนี้ย ยาทาตัวเนี้ย มันจะไม่มีขายในร้านยาทุกๆร้านยานะคะมันจะมีตามร้านใหญ่ๆเท่านั้นเพราะว่า ต้องเป็นคนที่แบบรู้จักมันดีอ่ะคือถึงจะแบบอ๋อมันเหมือนกับพาราแต่มันมีหลากหลายยี่ห้อใช่ไหมแต่เราจะรู้จักว่ายี่ห้อเนี้ยมันใช้แล้วมันเป็นยังไงสูตรมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันยาทุกอย่างเนี่ยค่ะมันอยู่ที่สูตรนะคะมันอยู่ที่การทำสูตรด้วยนะคะอย่างที่บอกว่า <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ เราเคยทำงานบริษัทยาที่นี่นะคะ เราเคยอยู่ที่นี่มา 5 ปีนะคะ นี่เป็นบริษัทยาบริษัทแรกที่เราทำงานเลย <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะคะ จนทำให้เราได้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอให้ปลูกต้นไม้กันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นผื่นแพ้คันเกี่ยวกับ เชื้อโรคในดินนะคะ ก็เอาตัวนี้ไปลองใช้กันดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ